สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ฉันก็สิแกงหน่อไม้นะคะ ตามประสาฉันนะคะเธอ นี่ก็คือหน่อไม้ไร่นะคะ ฉันก็แกงแกงแกงปรุงเครื่องปรุงลงไปแล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ แกงสไตล์แบบบ้านๆนะคะ บ่ใส่ตีนไก่บ่ใส่หยัง แล้วก็ใส่ผักสะแงะลงไปนะคะ บ้านฉันเรียกว่าผักสะแงะ หลังจากนั้นก็ใส่ผักอีตู่ลงไปจ้า แล้วก็รอให้หน่อไม้มันฟดบุบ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 ขึ้นมาจักหน่อยนะคะ ฉันก็จะเอาไปพร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่จ้า บ้านฉันเขากินใส่ถาดแบบนี้เลยนะคะ เมื่อตอนอ่าถ้ากินตอนกลางวันเขาก็สิใส่ถาดแบบนี้เลย นี่จ้ายั่วๆ เรากินแกงหน่อไม้ถาดกันนะคะ ตอนนี้ นี่จ้ากับพ่อแม่พี่น้องฉันนะคะ ก็จะมานั่งล้อมวงกินกันแบบนี้นะคะ แบบบ้านๆเลยนะจ๊ะ ฉันก็กินอย่างแซ่บอย่างอร่อยอร่อยสมใจเพิ่นอยากเลยจ้า แกงหน่อไม้ไร่คนสกลนครนะจ๊ะ